สวัสดีค่ะ มาติดตามกันต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ดึงไม่ขึ้นค่ะ ดึงกันต่อในคลิปนี้ค่ะ คลิปที่สองค่ะ EP สองค่ะ ดึงไม่ขึ้นต้องเปลี่ยนวิธีเอาใหม่กันค่ะ ต้องเอาผานออกค่ะ ทีมงานกำลังเอาผานออกค่ะ ต้องเอาผานออกแล้วจึงดึงค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังทีมงานกำลังช่วยกัน เอาผานเก็บออกก่อนค่ะ ผานเก็บออกแล้ว ติดตามกันต่อค่ะลุ้นกันค่ะ ทำยังไงถึงจะขึ้นนะคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เอาคูโบต้ามาดึงข้างหน้าค่ะ ลากโซ่ไปขาแล้ว ดึงข้างหน้ากัน มาลุ้นติดตามให้กำลังใจทีมงานคุณภาพกันต่อนะคะ ทำยังไงถึงจะขึ้นค่ะ ถอดผานเก็บออกแล้วค่ะ นี่ค่ะถอดผานเก็บออกแล้วเปลี่ยนมาดึงข้างหน้าที่นี่ รอลุ้นรอชมกันค่ะ ขึ้นไม่ขึ้น ลุ้นกันค่ะ โอ้ จมติดมาคือกันด้วยค่ะ จมล้อเนาะล้อจมหมดแล้วค่ะ โอ้ เอา ลุ้นซอยกันค่ะ เอาขึ้นเด้อค่ะ เอาเอาเอา เอา ติดตามชมค่ะ โอ้ โอ้บ่ติงเลย รถ โอ้มึงล้อรถคูโบต้า รถนี่บ่ติง โอ้ บ่ได้ค่ะ บ่ถึงเลย โอ้ เป็นน้ำเลย ดินจมจม นะ รอดูรอชมกันต่อไปค่ะ ทีมงานทำไง โอ้ ดับเครื่องแล้วค่ะ จังไหนดิ
เนี่ยเอออย่างนั้น ต้องสองคัน
บ่ได้ค่ะ บ่ขึ้นค่ะ
หกเจ็ด สี่แปดเก้าห้าแปดสี่นั่นสี่
โอ้ ไปโทรหารถอีกคันหนึ่งมาช่วยกันค่ะ ดึงสองคันว่าซั้นค่ะ โอ้
มันนุ่มแห้งมันขาด ตอนนี้ล้อคันมันน้อย
อืม โอ้ คันเดียวบ่ขึ้นค่ะ ทีมงานโทรเอิ้นอีกคันหนึ่งมาดึงช่วยกันสองคัน
เดี๋ยวเดี๋ยว หมาอยู่บ้านบ่
สอง ลองสองคันค่ะ คันเดียวบ่ขึ้นค่ะ
บอกบักหมามันอยู่บ่มันดึงคันเดียวมันขึ้นดอก เออบอกออกมานะ
ติดตามรับชมกันต่อนะคะ มาลุ้นให้กำลังใจช่วยกันค่ะ โอ้ จมหนักเลยค่ะนี่ มันแข็งเลยนี่ แข็งแน่นๆข้างเดียวเลยค่ะนี่ ดึงข้างหน้าแล้วก็แล้วบ่ขึ้น กลับมาดึงข้างหลัง ถอยดึงถอยหลังก็บ่ขึ้น ถอดผานสามออกแล้ว มาดึงหน้าก็บ่ขึ้นค่ะ วิธีการนี้ไม่สำเร็จค่ะ บ่ บ่ได้ บ่ได้ โทรเอิ้นรถมาอีกคันหนึ่งอยู่ค่ะ ต้องใช้พลังสองคันค่ะ เพราะแรงมันบ่ถึงค่ะ ก็คือแรงคูโบต้า มันดึงรถใหญ่บ่ได้ รถใหญ่ก็ติดแรงถึงขนาดว่าแข็งขนาดนี้ จั่งใดก็ดึงบ่ได้ค่ะ แรงมันบ่ถึง ต้องเอามาช่วยอีกคันหนึ่ง ลุ้นกันต่อค่ะ ลุ้นกันต่อ ตอนนี้กำลังรอรถอีกคันหนึ่งมาช่วยอยู่ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ สองคันเลย
มาค่ะ ขณะที่รอรถอีกคันหนึ่งมาซอย มาหมุนด้วยค่ะ นี่
ล้อหางนี่มันจมลงครับเลย
ฮะ
เหยียบมิดล้อเลย
อันไหนก็ค่ะ
เดี๋ยวดึงมาขึ้นแล้ว
เนาะ มันจมลงแฮงเนาะค่ะเนาะ นี่มันจมจนสิจมล้อมิดเลยนี่ค่ะ
ต้องเอามาซอยกัน
จมจนแฮงยางแข้งยางแฮงเลยค่ะนี่ จมล้อมิดเลยเนาะ
เราได้มาดึงพ่วงกันก็ขึ้นเลย
ขึ้นบ่ค่ะ ก็คือว่าเอารถมาอีกคันหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
อีกขั้นหนึ่ง
แล้วมาพ่วงสองคันแม่นบ่ค่ะ อ๋อ
พ่วงดึงต่อ
วิธีการก็คือเอารถมาอีกคันหนึ่งเด้อค่ะ มาพ่วงกัน พ่วง พ่วงต่อกันอีกสองคัน ดึง ดึงคันเดียวค่ะ คันเดียวมันบ่ขึ้นค่ะ เพราะว่า เพราะว่าล้อจมแรงค่ะนี่ ล้อหลังนี่จมแรงโพด ก็เลยดึงบ่ขึ้นค่ะ โอ้ เบิ่งสภาพเด้อค่ะ นี่ นี่อยู่ข้างเทิง ล้อมันลอยนำเดะนี่ เวลาดึงเด้อค่ะนี่ เวลารถดึงปุ๊บนี่ ล้อ ล้อหน้าตัวนี้น่ะมันสิลอย ล้อหน้าตัวนี้มันลอยค่ะ โอ้ แข็งแรง แข็งแรงค่ะ แข็งแรง โอ้ โอ้ ติดแรงโพดเนาะ อืม ดินก็ดินน้ำ อมน้ำเด้อค่ะนี่ ลึกพร้อมเด้อค่ะนี่ ดินขาดตกปุบลงไปเลยเพิ่นว่า อืม ต้องใช้สองคันแล้วค่ะนี่ คันเดียวบ่ขึ้นดอก อืม นี่ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ แข็งอย่างแรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับไร่ธนพรด้วยนะคะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ว่าเขาจะเอาขึ้นกันได้ยังไงวิธีการดึงขึ้นเอาขึ้นทำยังไงค่ะ จากคลิปแรกมาคลิปที่สองคลิปนี้นะคะ ยังไม่ขึ้นค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ คลิปที่สามนะคะ โอ้ อาการหนักอยู่ค่ะ อืม NEWHOLLAND TT สี่จุดหกห้า นะคะ ติดอยู่ใกล้ๆกับถนนใหญ่เด้อค่ะ เส้นทางพาดไปคูเมืองน่ะค่ะ ติดกับสวนป่าดงเค็งค่ะ อันนี้อยู่บ้านหนองหว้าเด้อค่ะนี่ ติดอยู่บ้านหนองหว้าค่ะ มาไถให้พื้นที่ไถก็ประมาณอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะคะ ประมาณหนึ่งไร่ค่ะ เพิ่นสิปลูกอ้อยเด้อค่ะนี่ เพิ่นสิปลูกอ้อย เพิ่นใช้บริการทีมงานคุณภาพของไร่ธนพรทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ไถจนมาปลูกให้แล้วเบ็ดเสร็จให้เพิ่นเลยค่ะ ก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นค่ะ เพิ่นเป็นหัวหน้าฝ่ายไร่ค่ะ อยู่โรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ รถที่ดึงนะคะนี่ รถคันนี้เด้อค่ะ มาดึง คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปดห้า พี นี่ค่ะ คันนี้เพิ่นใส่ผานสามอยู่ค่ะ เพิ่นไปไถผานสามมาค่ะ เดี๋ยวไปเอิ้นเพิ่นมาซอยทีมงาน นี่ค่ะเพิ่นใส่ผานสามอยู่ รอค่ะ ช่วงนี้ก็คงต้องรอค่ะ คันเดียวบ่ขึ้นรออีกคันหนึ่งมาค่ะ โปรดติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ไร่น้ำไร่ธนพรด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่คอยติดตามรับชมมาตลอดเด้อค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าค่ะ